สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม สวัสดียามเช้า ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL นะครับผม 7:33 นาที ไปไหนอะไรยังไง เนี่ยไปรับลูกค้าครับที่โรงแรม Enjoy ถนนกำแพงเพชร 6 หรือว่า แถวแถวเคหะทุ่งสองห้องครับ นี่ครับนี่ออกจากบ้านมาก็ลัดไปทางนี้เลยครับ รับไปไหนตี วันนี้จะไปพิมาย รับลูกค้า <coughs> จากสนามบินมาเมื่อวานเอามา พักที่โรงแรม แถวแถวกำแพงเพชร 6 ครับ โรงแรม Enjoy นี่กำลังวิ่งไปรับลูกค้าครับผม ลูกค้านัด 2 โมง ต้อง อาศัยทางลัดแล้วครับผม นี่ สำหรับคนที่ใช้บริการนะครับผมหลังวันที่ 26 ว่ามาเลยครับผม สรุปวันได้แล้วครับผมลูกค้าไปตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ 26ไปอยู่กับเขาจนรับกลับส่งสนามบิน อีกรอบหนึ่งครับผมกลับประเทศเยอรมัน ก็เมื่อวาน ก็ โอ้หลายเรื่องเมื่อวาน ไป ดูแลเขามาครับผม <laughs> เสียเงิน น้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องกองเกียร์ กองอากาศกองแก๊ส คุณแล้ว จนวินเลยอะ ดูแลกันไปครับผมตรวจเช็คสภาพรถดูแลกันไป เอ๊ะมันทำไมมืดมืด หรือว่าหน้ากล้อง ไม่ได้เช็ดแน่นอนครับผม หลังวันที่ 26 ว่ามาเลยครับผมใครจะไป 26 ถึงวันที่ 29 ครับ 4 วันเอง 26 ถึง 29 4 วันครับผม เนี่ย ไปแล้ว26 ถึง 29 มี 29 ก็รับ ระยะทางไม่ได้ไกลมากครับผม เพราะว่าต้องกลับมารับ ลูกค้า บินมาจากอังกฤษ สั่งพัก แถวโรงแรมสุขุมวิทก่อนครับผมแล้วก็วันที่ 30 6 โมงเช้าครับผม มุ่งหน้าโคราชอีกเหมือนเดิมครับแต่ไปปากช่อง ใกล้ๆแต่เจ้านี้ไปพิมายครับผม อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา 0926143880 ชื่อนี้เบอร์นี้ รับรองการันตีความปลอดภัย ทุกคนทุกท่านครับผม ปลอดภัยทุกเส้นทางอย่างแน่นอน โดยการบริการ จะพูดว่าอย่าง มืออาชีพ ก็ มืออาชีพในส่วนของผมนะครับผมไม่ได้ว่าในส่วนของคนอื่น นี่ครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม ท่านที่จะใช้บริการแท็กซี่สายลุยโปรดติดต่อจองคิวล่วงหน้านะครับผม ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยครับหนาวแล้ว เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอแรงใจครับผม ขอแรงใจทุกๆท่านครับผม ช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL จะอยู่ได้ก็โดย พ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับผมที่คอย กดติดตามผม เป็นกำลังใจให้ ผมครับผม ผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ ถ่ายให้ ดูบรรยากาศของการขับรถ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ทนทนดูเอาหน่อยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจดันให้ถึง1,000 ซับไวๆครับผม สวัสดีครับ